สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงเนียงได้ เลขวิ่ง จาก ผู้ใหญ่ใจดี ท่านหนึ่งนะครับ ก็ลุงเนียงก็จะมาลงให้ ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ซึ่ง ท่านก็ไม่ได้บอก ชื่อเสียงอะไรเพียงแต่ว่าท่านก็บอกว่าท่านอยู่บางหัวเสือนะครับ ก็ท่านก็บอกว่าไม่อยากดัง ก็อยากแบ่งปัน ก็ลุงเนียงก็เลย เออสอบถามท่านดูนะครับท่านก็ให้ข้อมูลมาว่า ของท่าน เลขวิ่งของท่าน เข้ามาหลายงวดติดกันแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็ ลุงเนียงก็เลยจะมา แบ่งปัน ท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาดู ว่า มัน จะเข้าหรือไม่เข้าให้ท่าน ใช้วิจารณญาณดูนะครับ จะเอาไปวิ่งหรือจะเอาไปจับคู่ กับ เลขที่ ท่านชอบอยู่แล้วก็เอามาจับคู่ใส่ลองดูนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ วันนี้ลุงเนียงก็แค่ เอามานำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านั้นลุงเนียงก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับ ก่อนอื่นนั้นเรามา ดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ท่านไม่บอกชื่อก็ ลุงเนียงก็เลย ให้ฉายาตั้งชื่อให้ท่านว่า สายด่วนเก้าเก้า บางหัวเสือนะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เลขที่ท่านให้มาก็คือ ครับ สองตัวเดียวนะครับ ก็พอดีก็มาชนกับ เลขที่ลุงเนียง ให้ไป นะครับ ซึ่งลุงเนียงให้เป็น เลขล่างนะครับสองนี่นะครับบังเอิญมันมาตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ลุงเนียงถ้าลุงเนียงเล่นจะเล่นเป็นล่างนะครับ ท่านใดที่ชมอยู่นี้นะครับถ้า ชอบก็นำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ จะ นำไปวิ่ง ก็ได้นะครับ จะวิ่งล่างหรือวิ่งบนแต่ถ้าสำหรับลุงเนียงนะถ้าวิ่งจะจะวิ่งล่างนะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้า ท่านผู้ชมวิ่งจะวิ่งตัวไหนนั้นก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าชอบวิ่งบนหรือล่างนะครับหรือจะนำไปจับคู่กับเลข ตัวเลขที่ท่านมีอยู่ในใจแล้วก็ลองดูนะครับ สำหรับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เป็นงวดแรก ของเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ ให้สองมาตัวเดียวก็ ก็ลองต้องพิสูจน์ดูครับว่า ว่าจะแม่นจริงอย่างที่ ท่านพูดไหม เพราะฉะนั้นก็ ต้องติดตามดูนะครับ ถ้าจะให้ลุงเนียงจับคู่ให้นะ จับคู่ให้ซึ่งเป็นเลขที่ลุงเนียงชอบส่วนตัวนะครับ ก็คือ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองนะครับอันนี้ซึ่งเป็นเลขเลขของลุงเนียงที่ที่ให้ไปอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเลขที่ลุงเนียงชอบ ชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งห้าสอง หกสองและเจ็ดสองนี่ครับ ก็ลองดูนะครับ อลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้า ถ้าเราไม่มี ไม่รู้ว่า จะซื้อเลขอะไรก็ ก็ลองนำ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือเนี่ยไป พิจารณาเป็นแนวทางลองดูนะครับเผื่อ เราจะได้โชคได้ลาภบ้างนะครับ ลุงเนียงก็ได้แค่แนะนำนะครับ ให้ไปเป็นแนวทาง เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ลองดูนะครับ อืม เลขนี้ลุงเนียงก็ชอบเหมือนกันนะครับ เลขตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ลอง จะวิ่งก็วิ่งได้นะครับ เพราะเลขมันไม่หลายตัวนะครับ ส่วนเลขจับคู่ซึ่งลุงเนียงก็จับให้เองนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้จับมาให้นะครับ ลุงเนียงจับให้เอง ก็คือห้าสองแล้วก็หกสอง เจ็ดสองนี่นะครับเลขแค่สามหางเท่านั้นเองนะครับ ถ้า ท่านชอบท่านก็ลอง จัดดูนะครับ มันเลขไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ลองดู อ พอประมาณก็อย่าเล่นเกินกำลังตัวเองนะครับเล่นเท่าที่ตัวเองมีกำลังนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ลุงเนียงก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ มัน วันที่อันนี้สำหรับวันที่หนึ่งนะครับ เดือนหก หกหกนะครับ วันนี้แนวทางที่ลุงเนียงให้ก็คือเลขวิ่ง สายด่วนบางหัวเสือ สองตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้ สำหรับลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ